หน่อยเป็นไงบ้าง
อ๋ออ๋อจริงๆผมอ๋อไม่เคยมาอีเวนต์นานๆอาจจะสามเดือนแล้วครับอ๋อก็จริงๆตื่นเต้นมากครับตอนนี้
วันนี้
อ๋อ
วันนี้แฟนๆมาให้กำลังใจเต็มเลย
อ๋อใช่
ความรู้สึกของแดนเป็นยังไง
อ๋อแต่มีความสุขมากครับจอ เอฟ ซี ครับ
อืมถามถึงงานพรีเซนเตอร์อันนี้หน่อย DORCO เป็นไงสำหรับแดน
อ่าดูกูอ่ะอ๋อผมโอ้อ๋อตื่น
ตื่นเต้น
อ๋อตื่นเต้นครับมีกล้องเยอะ
ตื่นเต้น กล้องกล้องเยอะ
อ่าอ๋อจริงๆภูมิใจมากครับอ๋อเป็น DORCO พรีเซนเตอร์อ๋อจริงๆขอบคุณมากๆครับ
อันนี้เป็นงานพรีเซนเตอร์แรกของแดนใช่ไหม
เออจริงๆมีอันอื่นด้วยครับอันที่
อ๋อ ที่สอง
อัน
สอง
ครับ
ที่สอง
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างกับ DORCO มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้ชายยังไง
อ๋อ อ๋อ
It's more for men lifestyle
อ๋อ อ๋อใช่ครับอันนี้อ๋อของผู้ชายอ๋อผมชอบครับ <laughs> เพราะว่าเหมือนแบบ
เราต้องเช็คทุกวัน
อ๋อเพราะว่าอ๋อต้องเช็คทุกวันครับใช่
ทุกวันนะ ได้ข่าวว่า DORCO ที่เกาหลีดังมากใช่ไหมฮะใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
ที่โลโก้แบบเกาหลี
อ๋อที่เกาหลีอ๋อจริงๆดังมากครับอ๋อ บางคนอ๋อรู้สึกว่าอ๋อ บริษัทญี่ปุ่นแต่อ๋ออันนี้บริษัทเกาหลีครับ
น้องน้องแดนชายแล้วเป็นไงบ้าง
น้องแดนใช้ DORCO แล้ว how do you feel ครับ
อ๋อจริงๆนวดเอ่อนวดหมดแล้ว safety มากๆครับเพราะว่าไม่ค่อยเจ็บครับ
อืมจริงแดนแดนใช้บ่อยไหมต้องใช้บ่อยไหม
อ๋อผมใช้ทุกวันนะครับใช่ครับเพราะว่าผมจริงๆ
ทุกวัน
ผมเอ่อยาวเร็วมากครับ
ยาวเร็วหนวดยาวเร็ว
ใช่ครับ
ผมนี่หมายถึงหนวดนะครับ
หนวดยาวเร็วหนวดยาวเร็ว
ใช่ครับก็ใช้ทุกวันนะครับ
มันให้ฝากหน่อยฝาก DORCO กับแฟนๆคน
เอ่อพี่แดนเอ่อ can you say something for DORCO to your fan
อ๋อ อ๋อจริงๆเอ่ออาจจะถ้ามีแฟนหรือ เอ่อ คนฟอเอ่อให้ของขวัญอาจจะรู้สึก ดูแลที่ดีเอ่อจะจะให้ของขวัญแล้วให้พ่อแม่อาจจะเอ่อดีมากๆครับ
และเข้าประเด็นเลยนะ
ได้ครับ
แดนทำงานที่เมืองไทยช่วงนี้เป็นไงบ้างครับแบบแดน
อ๋อจริงๆ โอ้สนุกมากๆครับเพราะว่าผมชอบเอ่อไทย YouTube กับคาแลนพี่จองแล้วเอ่อไปเที่ยวเยอะๆแล้วผู้สวยๆอ๋อจริงๆประทับใจแล้วมีความสุขมากๆครับ
หลายคนชมว่าแดนพูดไทยได้เก่งขึ้น
<laughs> ขอบคุณครับกำลังเรียนแต่อ๋อจริงๆเขียนอ๋อครับอ๋อ อยาก <laughs> อยากมากครับ
คือแดนเรียนทั้งพูดทั้งเขียนเลยเหรอ
อ๋อเขียนอ๋อเขียนได้แต่จริงๆช้าๆมากๆครับ
ยากไหมภาษาไทยสำหรับแดน
อ๋อใช่ครับเพราะว่ามี alphabet เยอะใช่ครับ
อ่าเปิดประกอบเยอะนะ
เร็วนิดนึงยาก
มีสระวรรณยุกต์อะไรเงี้ยฮะ
มาก ใช่ครับ
ตอนนี้เก่งหรือยัง ตอนนี้เก่งขึ้นยัง
ตอนนี้เก่งเก่ง
อ๋อเก่งเก่งขึ้นแต่เก่งขึ้นช้าๆครับ
เพิ่งเพิ่งกลับได้มีโอกาสกลับไปประเทศเกาหลีบ้างไหมกลับไปเกาหลีบ้าง
อ๋อ
แดนได้กลับไปเกาหลีบ้างไหมครับ
อ๋อ ช่วงนี้กับเกาหลีอาจจะหนึ่งครั้งปีละ
ที่ไหน
ปีละหนึ่งครั้งใช่
ล่าสุดกลับไปเมื่อเดือนไหน
อ๋อ February
อ่า February
February
ใช่
ใช่
อ่ากุมภา
ครับ
อ่า
ใช่ครับเพราะว่าที่เกาหลีเอ่อ holiday ใหญ่
อ่าใหญ่พอดีอ่า
ใช่ครับเอ่อจะ เอ่อคุณยาย คุณคุณยายใช่ไหม
คุณยายใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
ต้องไปเฝ้าคุณยาย
ใช่
กลับไปที่เกาหลี
ไปเยี่ยมคุณยาย
ใช่
อ่าไปเยี่ยมคุณยาย
ใช่
กลับไปที่เกาหลีเป็นไงบ้างเจอได้เจอครอบครัวได้เจอคุณยาย
อ๋อเจ้าคุณยายแล้วครั้งแรกให้ เงินสด <laughs> อ่าจริงๆอ๋อภูมิใจมากๆครับแล้วอ๋อมีความสุขมากๆครับ
เป็นเด็กกตัญญู
ครอบครอบครัวที่เกาหลีรู้แล้วใช่ไหมว่าแดนดังที่เมืองไทย
อ๋อแต่ไม่รู้แต่ ปกติพ่อแม่พูด <laughs> คุณยายแล้ว
เออ
อ๋อก็รู้ครับ
เออ
เดี๋ยวขอซับหน้าแป๊บนึงได้ไหมครับ
อ่ะได้ได้ครับ เหงื่อเยอะมาก
โอ้
ตื่นเต้นใช่ไหมครับ
ตื่นเต้นแล้ว อ๋อง่ายครับขอบคุณครับ
โอเคครับครับ แดน
ให้น้องถือไมค์ให้ถือพัดลมด้วยนะ
ไปไปเกาหลีครั้งนี้นอกจากได้ไปเยี่ยมครอบครัวแล้วแดนมีโอกาสได้ไปทำอะไรอีกบ้าง
This time then go to Korean that have uh, any any activity ไหมครับ
อ๋ออาจจะ ข้างหน้าผม อยากเล่นสกีครับ
อ่า
<laughs> เพราะว่าผมชอบเอ่อกิจกรรมเอ่อ activity แต่ที่นี่จริงๆทะเลดีที่สุดกว่าไทยแลนด์แต่เอ่อไม่มี snow ครับ
ทะเลอะ โอ้ย
<laughs> นิดนึงเสียดายครับ
ไปไปครั้งนี้ไปครั้งนี้ได้มีโอกาสได้เล่นเมสกี
ใช่
ได้เล่นเมสกีไปครั้งเนี้ย
This time when Dan back to Korea Dan ได้เล่นเล่นสกีไหมครับ
อ๋อใช่ครับอาจจะถ้ามีถ้ามี snow เอ่อไปเล่นสกีครับ
อืม ตอนนี้มีงานที่เมืองไทยเยอะขนาดไหนสำหรับแดน
อ๋อเยอะเร็วมีธุรกิจด้วยครับ
เออ ธุรกิจที่ทำเป็นไงบ้างแดน
เออเอากำลังทำธุรกิจเร็วเออ
อ่า
อยากเปิดเร็วๆนี้ครับ
ล่าสุดทริปล่าสุดของพี่จองกับคันเลน
<laughs> ครับ
โทรศัพท์หาย
โทรศัพท์
พี่จองโทรศัพท์หายที่เขาใหญ่
โทรศัพท์หาย
อ่า <laughs> อ๋อแต่จริงๆพี่จองดีมากครับ
เออ
เวลาอ่ะเพราะว่า ถ้าผมเอ่อรู้โทรศัพท์อ๋อจริงๆอ๋อผมอยาก อยากหาเร็วอ๋อ อยากมากแต่อ๋อพี่จองทุกครั้งทุกครั้งอิ่มเร็วอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่า
อ๋อใช่ไม่ ไม่ให้ worry ครับ อ่าอ๋อเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
คือตอนคือคือพี่ตองก็ไม่ได้ตกใจมาก
<laughs> อ๋อทุกทุกใจมากครับ
ไม่ได้ ก็เออ
<laughs> แต่
<laughs> ตกใจมากแต่ก็ไม่ต้องกังวล
อ่าใช่ ใช่ครับ
เออเออ
เพราะว่าไม่ไม่อยากเออไม่เอาให้ ให้เออเรา worry
ว่าไม่ให้เรา worry
ใช่
แต่ตอนนี้คือได้คืนแล้ว
อ๋อค่ะใช่ไหม
ได้คืนแล้วใช่ไหมฮะได้คืนได้คืน
อ่าใช่ครับใช่ครับ
พี่จองว่าไงบ้างตอนที่ได้โทรศัพท์คืน
อ๋อจริงๆอ๋อตื่นเต้นที่สุดครับพี่จงอ๋อฮัลโหลฮัลโหล
<laughs>
ใช่ครับอ๋อเร็วจริงๆอ๋อมีร้านอาหารรับเร็วเก็บ
เก็บไว้ให้
อ๋อจริงๆอ๋อขอบคุณมากๆครับอ๋อ
ทริปหน้ามี plan จะไปไหนกันต่อ
Next trip YouTube
อ๋อ อาจจะข้างหน้าอยากไป เอ่อภูเขาครับ
อืม
เพราะว่า
เขาอีก
เอ่อล่าสุดไปเอ่อ ไปทะเลสวยๆแล้วมีเท่ๆเอ่อมอเตอร์ไซค์จีบก็เอ่ออยากดูภูเขาสวย
เรียน ทีนี้เวลาไปต้องระวังมากขึ้นไหมการกลัวของหายต้องระวังมากขึ้นไหม
ๆ ระวัง
You need to be careful about how uh lose something ไหม
ต้องต้องระวัง ระวัง
อ่า <laughs> อ๋ออยากเอ่ออาจจะเก็บดีๆครับ <laughs> ใช่ครับ
เออ <laughs> แดนเองล่ะต้องระวังมากขนาดไหน เวลาเวลาไปไปทริปต่างจังหวัดเนี่ย
แดนไม่ค่อยลืมนะ
อ๋อ
อืมแดนไม่ค่อยลืม
อ๋อใช่ครับไม่ค่อยปกติครับ
อืม
เพราะผมเก็บดีๆครับ
อืม อ่ะงั้นให้แดนฝากหน่อยผลงานของแดน
Then เอ่อ please share your work and ฝากผลงาน to audience YouTube your business like this
อ๋อ
อ่า
ครับ
อ๋อ อ๋อจริงๆช่วงนี้เอ่อผม เอ่อขอบคุณที่มากๆเอ่อเป็น DORCO พรีเซนเตอร์ครับแล้วเอ่อผมกำลังทำร้านกาแฟ
อ่า
ที่อ่อนนุชครับชื่อไปเข้าบ้านครับเอ่อ ผมอยากให้ทุกคนอร่อยอร่อยของหวานครับ <laughs> แล้วผมอยากไป ไปเที่ยวบ่อยกว่าได้
โอเคขอบคุณครั
ขอบคุณนะครับขอบ
อ่า โอเคครับขอบคุณครับ
บ